พาคุณผู้ชมไปดูภารกิจของสวกันบ้างค่ะ สมาชิกวุฒิสภานะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดสกลนครเป็นวันที่ 2 ค่ะตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ติดตามการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำในพื้นที่ที่อำเภอพังโคนค่ะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำโดยพลโทจเรศักดิ์ค่ะอนุภาพ สมาชิกวุฒิสภาเป็นหัวหน้าคณะทำงานค่ะพร้อมด้วยนายสัญชัยจุลนนท์นายเกียวแก้วสุทอค่ะสมาชิกวุฒิสภานายธีรวุฒิกั่นเลี้ยงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 11 นายธนิตภูมิถาวรค่ะผู้อำนวยการสำนักตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขต 11 ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ห้องประชุมโครงการชลประทานเขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร โดยได้ประชุมหารือกับนายสมชายจันงามค่ะนายอำเภอพังโคนกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะในประเด็นเกี่ยวกับการปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งที่ดินทำกินป่าเสื่อมโทรมโดยเฉพาะปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งค่ะเนื่องจากชาวบ้านเกรงว่าหลังหมดฤดูฝนแล้วน้ำจะไม่พอใช้ทั้งในเขตและนอกเขตพื้นที่ชลประทานค่ะ
พลโทจเรศักดิ์อนุภาพกล่าวว่าปัญหาส่วนใหญ่ของพื้นที่อำเภอพังโคนนะคะเป็นพื้นที่ราบค่ะเวลาหน้าน้ำน้ำก็จะท่วมส่วนหน้าแล้งก็ขาดแคลนน้ำค่ะซึ่งชาวบ้านก็ได้ร้องขอให้มีการขุดลอกคลองแหล่งน้ำให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะช่วยกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลากและสามารถนำน้ำมาใช้ในช่วงฤดูน้ำแล้งได้นะคะแต่ประเด็นปัญหาสำคัญค่ะคือการจัดทำแผนงานงบประมาณการดำเนินการซึ่งวันนี้ค่ะจะได้มีการหารือร่วมกันมี2ช่องทางที่จะดำเนินการ2ช่องทางนะคะคือช่องทางแรกค่ะประสานงานตรงกับหน่วยงานฟังก์ชันในพื้นที่นะคะถ้าอยู่ในเขตชลประทานก็ให้แจ้งชลประทานเพื่อทราบค่ะช่องทางที่2ค่ะคือหน่วยงานท้องถิ่นทุกปัญหาท้องถิ่นต้องรับผิดชอบโดยตรงค่ะซึ่งต้องประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบของตนเองในการพัฒนาชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดต่อไปค่ะ
ค่ะเรื่องของน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของประชาชนในการเรื่องของอุปโภคและบริโภคค่ะ
ค่ะ ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแก้ปัญหาในระยะยาวต่อไปค่ะ
ค่ะ